ดอกไม้เราออกดอกแล้วนะคะ
โอ้ดอกใหญ่มาก นี่มันดอกอะไรวะเนี่ย
<laughs> บ่แม่นวันพระ เสียงไผว่าคือจมแต่เศร้า อย่าไปสนใจอดีตเลยเท่า
บ่มีเชื้อจีนไหม
คุณตาแหวงวันนี้วันตรุษจริงนะคะ
ตรุษจีนตรุษจีน
โอ้วันตรุษจีนเนี่ย
ได้แตะเอียจากลูกชายอ่ะ
จริงวันตรุษจีน
ครับกับพันหานี่หรอก
ค่ะ
ฮะ บ่แม่นดอกปัญหานี่เพราะว่านี่
เพราะว่ามันหนักใช่ไหม
มันชื่อหนักไง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดนะ ให้ลุ้นก่อนไปเปิดความแม่ทองนาคนะ
เออ
ครับ
โอ้ยเจริญเจริญโอ้
ครับ
อืม
ไปอยู่กรุงเทพมาเนี่ยเห็นไหม
เออ
อาการไม่ค่อยจะดี กรุงเทพอากาศไม่ดีฝุ่นเยอะ
อ่าเออฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ
ฝุ่นอะไรมันเยอะ
ใครไม่รู้จักตัวแม่ไข่
ไข้เลยเหรอแม่
เป็นไข้ไป2 วัน
เหรอ
ดีขึ้นแล้วมั้ง
ไปอาบน้ำเย็นแล้วไข่
อ๋อไข้ขึ้น
สะบัน
เพิ่งกลับมาวันแรกนะคะวันนี้คุณยายทองนาค
เมื่อวานไม่ใช่เหรอ มาเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
มาถึงเมื่อวาน วันนี้วันตรุษจีนนะคะคุณลูกให้
วันก่อนหารวันก่อนน่ะ
โอ้นี่
ซองแดง
รู้สึกว่าจะมีเอี่ยวตลอดเลยนะไอ้สองตัวเนี้ย
จะเอาอะไรจ๊ะ
วันก่อนหารไงใครอ่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ดีแล้วดีมาหมู่บ้าน
เดี๋ยวอากาศดีๆก็เดี๋ยวก็
ใช่เดี๋ยวฟื้นตัว
สบายสบาย
พอที่พ่อให้ไปแล้ว
ยังไม่ทันได้ตัดผมเลยยังไม่ทันได้ตัดผมเลย
ตัดแล้วตัดแล้วแม่
ตัดโอตัดนิดเดียว
หล่อแล้วแม่ไม่รู้สึกว่าหล่อ
โอ้ยจะขี่รอไปถึงไหน
<laughs> เอาพ่อนั่งนั่งนั่งได้แล้วพ่อ
อ้าวนี่ พ่อแหวง เนี่ยเขาฝากขนมมาเนี่ยขนมปังเนี่ย
เนี่ยอะไรกันเนาะ
ขนมปังมาฝากพ่อแหวง
เนี่ยโอ้โหเนี่ย
เอาไปเถิดนี่ไงนี่เยอะแยะ
โอ้โห
ขนมปังกินกับ
ลูกหลานไปกินด้วย
เอาไปให้ลูกหลานกิน
กาแฟตอนเช้า
มันหลายโปรดมันบ่เบิด
ก็แบ่งกันกินได้กินได้หลายวันพ่อ
ครับ ขนมปังโกเบตเขาอะ
อ่ะ
นั่นยังนี่เอามาให้แม่เต็ม
ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย ขอบคุณเท่าแก่ขนมปังหน่อย
เท่าแก่ขนมปังโกเบต
ฝากมา
โอ
ฝากมาให้คุณ
้
ครับ
พ่อกับคุณแม่
ขอขอบคุณเท่าแก่เด้อเท่าแก่ส่งขนม
ครับ
<laughs>
มากิน
ครับ
กับกาแฟตอนเช้าเนาะ
เออ
ขอบคุณมากๆครับขอให้ร่ำให้รวยเรื่อยๆไปเด้อเท่าแก่เอ้ยสาธุเด้อ
ครับ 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 อันนี้นั่งนี่สบายดี
ขอมีซีนนะ
มันก็สบายสบาย
ไอ้
พี่หมีครับพี่หมีก็มีเอี่ยวทุกเรื่องเลยครับ
หมี เป็นลูกชายคนเล็กเหรอหมี
ฮะ
มีเอี่ยวตลอดเวลาเลย
เฮ้ย
<laughs>
อะไรเนี่ยฮะ
มันมีดมเพื่อนที่ดมมันที่ออก
เขาจะคอเคลียร์กับคุณแม่นะคะ
อยู่ตรงไหนมาเตรียมมาเรียกอยู่
ส่วนเจ้ามอมรู้เปล่าอยู่ไหน
เฮ้ย
รู้เปล่าเจ้ามอมอยู่ไหน
นอน
อยู่ใต้เตียง
ไอ้หมี
มาถึงก็เปิดหมอลำให้คุณแม่ฟังเลยนะคะโอ้ยเหยียดเหยียด
อันนี้สวัสดีหรือว่าบิดขี้เกียจครับ
ขี้เกียจ ตอนนี้ดอกไม้เราออกดอกแล้วนะคะ
ดอกใหญ่มากนี่มันดอกอะไรวะเนี่ยครับพี่สำลิน
<laughs> เนี่ย
นี่ดอกอะไรฮะทำไมมันดอกใหญ่มันดอกลำโพงหรือดอกอะไรฮะ
ค่ะ โอ้ดอกใหญ่มากเลยค่ะ
เปล่าไม่ได้ว่าอะไรอะใส่ไว้ไม่เป็นไร
ค่ะเป็นที่เก็บกระมังแล้วนะคะ
ครับใช่ดอกลำโพง
ดอกลำโพง
เคยเห็นไหม
อ๋อค่ะค่ะ
ดอกลำโพงฮะ
<laughs> จ้า
ฮะดอกพุธเหรอ
โอ้ดอกพุดออกแล้วนะคะที่นี่ดอกไม้เยอะนะคะเห็นไหมคะดอกไม้เยอะดอกไม้เยอะ
พาไปดูสวนหน่อยไหม คุณ ratchanee
โอ้ยดูตลอดนี่ม่วงๆนี่พระจันทร์เสี้ยว
อันนี้จันฉายเปล่า
อันนี้พระจันทร์เสี้ยวอันนี้แหละพระจันทร์เสี้ยว นี่พระจันทร์เสี้ยวโอ้ดอกไม้ที่นี่งามเนาะ งามงามพุธก็ออกดอกแล้วนะ
เห็นว่าข้าวโพดเราออกดอกแล้วพี่สำลินบอกไปดูไหม
เฮ้ยเพิ่งปลูกได้2 อาทิตย์เองนะ2-3 อาทิตย์เองอ้าว
มาดู เนี่ยกินช้า
ผักเฮี้ยนแล้ว
มันเริ่มรู้ไง
มีคนช่วยกินแล้ว
ใช่ ไอ้พวกหนอนมันเริ่มรู้แล้วว่าตรงนี้มีผักเห็นไหม มันมาแล้วมันมาแล้วเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราต้องจัดการซะก่อนนะ
เอา โอเค
ดอกก็สวยดี
มาดูข้าวโพด นี่ค่ะข้าวโพด โอ้มันออกหลอมแหลมนิดนึงนะ ค่อนข้างหลอมแหลมนะแต่ต้นสูงขึ้นเยอะเลยนะ
สูงขึ้นแล้วตรงนี้เขียวนะ
โอ้ยเป็นข้าวโพดม่วงเปล่าวะ
ตรงนี้มีความเขียวใช่ใช่ใช่เราเอามาเนี่ย2,000ก็คือพันธุ์ข้าวโพดข้าวเหนียว กับข้าวโพด ข้าวเจ้า นะเนี่ย นี่ไงใช่ดอกไหม
เฮ้ยออกดอกแล้ว
นี่ไงอันแน่ ต้นนิดเดียวเห็นไหม
<laughs> แค่หัวเข่า จะได้กินอยู่เด้
อ่ะนี่มาดูทฤษฎีของสำลินเขา
เขาทำยังไงคะทฤษฎีนี้
บอกว่าเขาปลูกข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะหว่านผักเพื่อให้มันเป็นร่มเงาให้ผัก อันนี้คือทฤษฎีของเขาโอ้นี่ข้าวโพดออกดอก
แต่ก็ขึ้นนะเอาจริงๆอะ
ของเขาขึ้นแล้ว
เห็นไหมผักเขาขึ้นนะจะได้กินอยู่นะ นี่กำลังกินกำลังพอกินเลยนะ
คือผักเนี่ยขยันรดน้ำมันก็ขึ้น
ไซส์เนี้ย
ratchanee
แค่รดน้ำนะ
ขยันรดน้ำใส่ปุ๋ยหน่อยปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไร
ค่ะ
มันก็
เดี๋ยวให้ดูแปลงนะคะว่าโดยรวม ผ่านไป 2-3 สัปดาห์ค่ะก็ เท่ากับ สะโพกนะประมาณนี้นะ ก็ได้กินอยู่นะคะ น่าจะได้กิน
มันก็เริ่มมีหนอนนะ
อ้าว ของโปรดมันเลยใช่ไหมหนอนลงอีกแล้ว
มันก็เริ่มมีนะ คือการที่เราไม่ได้ฉีด เราไม่ได้ฉีดสารเคมี เพราะฉะนั้นเดี๋ยว วันพรุ่งนี้เราอาจจะไปเอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดมันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนกินใบไปหมดนะ
ใช่ครับเห็นไหม น้ำส้มเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดเขา
ขวดละ30-40 บาทเนาะ
นี่แหละฮะอาจจะ
โอเคงั้นสุดเราใช้น้ำส้มควันไม้กันเนาะ
เนี่ยเห็นไหม ใช่มาฉีดตรงนี้
แต่ต้องฉีดบ่อยเหมือนกันนะน้ำส้มควันไม้
ก็ไม่เป็นไรเพื่อความปลอดภัย
ได้
เราก็มาฉีดเขา
โอ
เนี่ยแล้ว
้
ได้ฉีดผักพวกนี้ด้วยฉีดผักฉีดอะไรเนี่ยเราได้ฉีด
ดีดีดี โอเคค่ะเนี่ยนะคะอัปเดตให้ FC ได้ทราบนะคะว่า ข้าวโพดขึ้นแล้วนะคะ
มันก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆงามเนาะ
เดี๋ยวต้มไปให้กินด้วยนะคะ
แล้วก็มีเวลาทำ บ้าง นะครับก็ต้องกลับไปอ่านข่าวบ้างอะไรบ้างนะฮะ
เอาเท่าที่เวลามี
ครับ
จ้า
ก็มีหลายท่านนะฮะว่า ตามดูคลิปใน kamphu Ratchanee Channel แล้วก็ เอ๊ะเห็นมีคลิปขึ้นทุกวันเลยตกลงยังอ่านข่าวอยู่ไหมอยู่ที่นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็คืออ่านข่าวอยู่ที่ช่อง 9นะครับ
ค่ะไปเจอกันได้ที่ช่อง 9ค่ะแต่ก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะจะพยายามอัปเดตให้เยอะที่สุดนะคะเท่าที่เวลาจะมี
ใช่ครับ ครับฝากติดตาม ครับ ครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ FC ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็บอกว่าเพลินดีได้ความสุขนะครับก็ขอบพระคุณมันคือสิ่งที่อยากจะส่งต่อนะครับให้แฟนๆแล้วก็หลายๆท่านก็แนะนำนู่นแนะนำนี่มาเป็นประโยชน์มากเลยนะครับผมก็เอามาใช้ที่นี่นะครับ ผ่านมาหลายปีที่เราใช้ชีวิตร่วมกันไม่เคยมีพิธีแต่งงานก็จูงมือกันผ่านมาจนได้ ถึงสุขถึงเศร้ากี่ครั้งที่เจ้าต้องน้ำตาไหล เคยเผลอเดินออกนอกรั้วหัวใจขี้เหล้าเมาไม้หลายครั้งหลายครา
บ่แม่นวันพระเสียงไผว่าคือจมแต่เศร้าอย่าไปสนใจ อดีตเลยเท่าเรื่องราวเก่าๆที่มันผ่านมา จนฮอดมือนี้อ้ายเป็นคนดีที่น้องบูชาหลายคู่อย่าร้างหลังงานวิวาต้องหลั่งน้ำตาตอนแถลงข่าว
ถึงคนสิเก่าแต่ความฮักเฮายังใสอ่องตองนักซอยกันหาประคับประคองมีพี่กับน้องในทุกอย่างก้าว
อดอิ่มยิ้มส กระทบกระทั่งกันบ้างบางคราว
เส้นใยมัดหัวใจเรา
มันยังเหนียวแน่นบ่มีเสื่อมคลาย
อีกกี่สิบปีก็จะใช้ชีวิตร่วมกันสิพาเจ้าเข้าสู่ภาควันกินดองในวันลูกเขาเติบใหญ่
เจ้าสาวเจ้าบ่าวจุงลูกขึ้นกล่าวบอกความในใจ
ที่เราเดินมาถึงวันนี้ได้
รักและเข้าใจคือภูมิคุ้มกัน
ถึงคนสิเก่าแต่ความฮักเฮายังใสอ่องตองนักซอยกันหาประคับประคองมีพี่กับน้องในทุกอย่างก้าว
อดอิ่มยิ้มสู้กระทบกระทั่งกันบ้างบางคราว
เส้นใยมัดหัวใจเรา
มันยังเหนียวแน่นบ่มีเสื่อมคลาย
อีกกี่สิบปีก็จะใช้ชีวิตร่วมกันสิพาเจ้าเข้าสู่ภาควันกินดองในวันลูกเขาเติบใหญ่
เจ้าสาวเจ้าบ่าวจุงลูกขึ้นกล่าวบอกความในใจ
ที่เราเดินมาถึงวันนี้ได้
รักและเข้าใจ
คือภูมิคุ้มกัน
คือภูมิคุ้มกัน